อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามได้จัดงานประเพณีบุญคูณลานดินแดนแห่งความรักกันทรวิชัยรุ่งเรืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เกาะกลางน้ำหนองบัวอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญคูณลานดินแดนแห่งความรักกันทรวิชัยรุ่งเรืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอดิศรวิทูลศิลป์นายอำเภอกันทรวิชัยนายรัฐคลังแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมหาสารคามเขตหกหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องชาวอำเภอกันทรวิชัยได้เข้าร่วมในการนี้ได้รับความเมตตาจากพระวชิรญาณวิสิทธิ์หรือพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยประธานสงฆ์วัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นกล่าวสัมโมทนียคาถา สำหรับบุญคูณลานเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาช้านานของชาวอีสานกล่าวคือหลังจากหมดฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเกษตรกรจะนำเมล็ดข้าวไว้ในลานกองเป็นรูปกลวยคว่ำชาวบ้านนิยมเรียกว่ากุ้มข้าวก่อนที่จะนำข้าวขึ้นเก็บไว้ในยุ้งฉางเกษตรกรจะทำบุญขวัญข้าวโดยนิมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นจึงนำน้ำมนต์ไปพรมกองข้าวและก็ที่นาเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่ชาวนาให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลข้าวกล้าในนาจะงอกงามและได้ผลดี สำหรับกิจกรรมประเพณีบุญคูณลานดินแดนแห่งความรักกันทรวิชัยรุ่งเรืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดขึ้นโดยความร่วมมือของส่วนราชการของอำเภอทุกส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นได้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของดีในท้องถิ่นเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นรวมถึงมีโอกาสนำผลิตภัณฑ์ของดีในท้องถิ่นมาจำหน่ายและจัดแสดงภายในงานให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากขึ้นกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงของนักเรียนโรงเรียนต่างๆในเขตอำเภอกันทรวิชัยการประกวดแข่งขันส้มตำลีลาการประกวดไก่พื้นบ้านการประกวดนางสาวกันทรวิชัยการประกวดร้องเพลงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นรำวงการกุศลการแข่งขันมวยทะเลและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายโดยมีกำหนดการจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
เวลามากกว่าหกเดือนนะคะ
ประเพณีวัฒนธรรม นะเป็นสมาธิที่ รุ่งข้าว